บ้านใครมีปัญหาตู้ซิงค์ล้างจานแบบนี้มีกลิ่นอับชื้น แก้ไขยังไงได้บ้าง เดี๋ยววันนี้พี่ปี้มาชวนคุยครับ อันดับแรกเลยการแก้ที่ปลายเหตุก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าตู้มันมีกลิ่นอับชื้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้พวกเจลดูดความชื้นนะครับที่ก็มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ ซึ่งพวกนั้นก็จะใช้ได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ หรือว่าใช้เป็นถ่านก็ได้นะครับ ก็จะช่วยดูดความชื้นแล้วก็กลิ่นได้ในระดับหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันคงต้องมาแก้ที่สาเหตุก่อนนะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือว่าตู้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีการระบายความชื้นเป็นตู้ทึบแบบนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะเป็นตู้ที่เป็นบานเกล็ดนะครับที่สามารถจะระบายความชื้นได้ ถัดมาก็คือเข้าไปดูนะครับว่าความชื้นเนี่ยมันมาจากตรงไหนครับซึ่งแน่นอนครับใต้ซิงค์เนี่ยมันมีก๊อกมีท่อเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่น้ำมันจะหยดครับตั้งแต่ท่อน้ำดีเข้านะครับหรือว่าแนวทางที่เป็นท่อน้ำเสียระบายออกทั้งเส้นครับไปตรวจดูให้หมดครับว่าตรงไหนที่มันมีรอยรั่วซึมนะครับก็อุดปิดให้เรียบร้อยครับถ้าเกิดว่าเราตรวจจนครบทั้งระบบแล้วนะครับว่ามันไม่มีรอยรั่วรอยซึมเลยนะครับแต่ว่ามันยังมีความชื้นอยู่ครับมันก็อาจจะต้องมาปรับลักษณะการใช้งานนะครับเช่น สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเทน้ำแข็งลงไปตรงนี้นะครับตรงซิงค์เนี่ยก่อนที่จะล้างนะครับมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ด้านบนมันจะเย็นมากนะครับแล้วก็มันจะมีไอน้ำครับไปเกาะอยู่ใต้ซิงค์ด้วยยิ่งเนี่ยซิงค์ที่เป็นสแตนเลสครับเพราะฉะนั้นหยดน้ำเหล่านี้ครับก็ทำให้เกิดความชื้นใต้ซิงค์ได้เหมือนกัน หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียอะไรดีๆฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับถ้าชอบความรู้ดีแบบนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ